วันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับสินค้าใหม่นะครับ ที่เข้ามาร้านเรานะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับผม Smile House นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เขาเรียกว่าเป็นรูปหมานะครับโปรโมชั่นของทางร้านนะครับ ผมจะเป็น Playboy นะครับ ที่เซลล์อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรียงตามนี้เลย นี่ดูลายดูลาย อันนี้ให้ดูลายคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าอยาก
It's terrifying, it's terrifying. That we're meant to be. We are, we are.
สวัสดีครับอ่าวันนี้พบกับผมช่อง Option วัยรุ่นศรีราชานะครับผมอ่าวันนี้นะครับจะมาแนะนำนะครับสินค้าใหม่นะครับ ที่เข้ามาร้านเรานะครับ ว่ามีอะไรอัปเดตกันบ้างนะครับผมอ่ะอย่างแบรนด์ใหม่ๆเลยนะครับ ช่วงนี้ก็จะมีเป็นพวกอ่าแบรนด์นะครับ Smile House นะครับผมที่ศรีราชานะครับ มีแล้วนะครับที่ร้านเรานะครับ ผมเดี๋ยวตามมาดูนะครับว่าเสื้อเป็นยังไงนะครับ เป็นตาไหนนะครับอ่ะตามมาดูเลย อ่ะนี่นะครับเสื้อ Smile House นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เขาเรียกว่าเป็นรูปหมานะครับ หมาอยู่ในป่านะครับ อ่า แต่นี้ก็รูปหมารูปม้าแล้วแต่คนเรียกนะครับ ก็จะเสื้อก็อยู่จะอยู่ประมาณนี้ มีขายเฉพาะในเอ่อกรุงเทพนะครับ ผมในห้างดังใหญ่ๆนะครับ แต่ร้านเราเอามาขายแล้วนะครับ สั่งออนไลน์ได้ทางเพจนะครับ ผมแล้วก็หน้าร้านมีจำนวนเอ่อวางจำหน่ายแล้วนะครับ ผมอ่ะตามจำนวนเลยนะครับ มีครบไซส์นะครับ ผมจะเป็น S นะครับ อันนี้นะครับเป็น S M L X L นะครับ มันจะมีมันจะเป็นไซส์สอง สอง S นะครับ สอง S ก็เท่ากับเอ่อ เอ็กซ์ เอส นะครับ สอง S เท่ากับ เอ็กซ์ เอส นะครับ แต่แบรนด์เขาจะทำตีเป็น สอง S นะครับ เท่ากับ เอ็กซ์ เอส ก็คือเป็นตัวเล็กนะครับผม แล้วก็เป็น S นะครับ แล้วก็เป็น M นะครับ แล้วก็เป็น L แล้วก็เป็น สอง แอล นะครับ สอง แอล ก็จะอยู่ที่รอบอก สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้า นะครับ จะเป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อ่ะ อ่าลายประมาณนี้ นี่ดูลายก็จะอยู่ประมาณนี้ โอ้โห ยังหล่อตัวนี้ ยังไง หล่อไหมช่างภาพ
สุดยอดครับ
นี่จะเรียบๆอย่างนี้นะครับ ถ้าอย่างเชิ้ตนะครับ อย่างอย่างเชิ้ตร้านเรานะครับ ก็จะมีเอ่อถ้าจะให้แนะนำนะครับ แนะนำเป็นพวก Smile House นะครับ เชิ้ต Smile House อย่างหล่อเลย จะเป็นประมาณนี้ จะดูดีนะครับผม อ่า นี่ เป็นรูปรูปหมา เอ่อ รูปหมานะครับ รูปหมาจะอยู่ประมาณนี้ นี่ แล้วก็เป็นป้ายราคานะครับ จะอยู่เอ่อราคาเชิ้ตจะอยู่ สองพันสามร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับ ร้านเราส่งฟรีนะครับผม แล้วก็เสื้อยืดนะครับ จะอยู่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ประมาณนี้ของ Smile House นะครับ แล้วก็จะมีเป็นเอ่อที่มาใหม่นะครับ ก็จะเป็นเป็นนูดดี้นะครับผม นูดดี้ป้ายได้ฟ้านะครับ ได้เหลืองนะครับ แล้วก็ได้สามสีนะครับ ตัวใหม่นะครับ ที่เข้ามาใหม่นะครับ เพิ่มเติม แล้วก็เป็นเอ่อพวก basic ก็จะเป็น Fred Perry นะครับ ผมตามตามระตาตามระเบียบ แล้วก็เป็น flip flop นะครับ ที่มาใหม่ แล้วก็มี พวก Boy London นะครับ เข้ามาหนึ่งลังนะครับ ประมาณนี้ นี่นี่ เข้ามาลังหนึ่งนะครับ วันนี้จะเป็น เสื้อยืดนะครับ เดี๋ยวเราเราจะถ่ายรีวิวให้ดูในเพจอีกรอบหนึ่งอ่า อันนี้ชุดเซ็ตเดี๋ยวให้ดูให้ดู เขาเรียกว่าให้ดูตัวอย่างนะครับผม เดี๋ยวเราจะแกะตัวอย่างเอ่อเป็นเซ็ตชุดบอยให้ดูนะครับ ว่าเป็นประมาณไหน ที่เลือกนำมานี่นะครับ ของแท้ต้องมี หุ้ม ของแท้นะครับ ถุงต้องหุ้มคำว่าบอยนะครับผมอ่าแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับ ดูที่เนื้อผ้าดีกว่า บางทีร้านเราขายนะครับ แล้วก็เอาถุงเก็บไว้อย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้ใส่ถุงไอ้นี้ให้ลูกค้าใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นแท้ใช่ไหมแต่คือถ้าลืมถุงเนี้ย แต่ปกติจะไม่ลืม แต่ถ้าแพ็คไปถุงนี้อาจจะหมดไง ก็เลยใส่ถุงใส่ไปอ่าแล้วแล้วแต่ตามตามโอกาสนะครับผม แต่ไม่ได้ดูที่ถุงเสมอไปนะครับ นี่ถ้าชุดเซ็ตจะเป็นประมาณนี้ เป็นไง ช่างภาพ
โอ้พี่โคตรหล่อ
นี่ครับ อันนี้เป็นเสื้อแขนยาวนะครับผม
แล้วแบบลายโลโก้มันเหมือนแบบประเทศไทยอะ
ใช่ครับ เป็นบอย บอย บอยลอนดอนนี่ อันนี้คือเพิ่งมาเลย เพิ่งมาสดๆเลยนะครับ ก็เลยมาถ่ายให้ดูเลย เปิดกล่องนะครับ เพิ่งเปิดกล่องเลย อันนี้ก็เป็นกางเกงนะครับผม เซ็ตทาง อ่า จะให้จัดเซ็ตทางร้านก็มีนะครับ มีหลายเซ็ตเลยนะครับ ตอนนี้ แต่บางทีเราอาจจะลงไม่ครบนะครับผม แต่ถ้าอยากดูเซตไหนนะครับ ทักมาได้เลย อ่า อันนี้เป็นกางเกงเซตเมื่อกี้นะครับ อ่า เป็นถุงบอยนะครับ เป็นกางเกงนะครับผม นี่ประมาณนี้ อุ้ยแต่นี้ตัวใหญ่ว่ะ ต้องสำหรับคนตัวใหญ่ อ่า เซตมันยังไม่ได้จัดไง ก็เลยไม่ได้ถ่าย อันนี้เรียวๆเลย ถ่ายดูเรียวๆเลย อันนี้จะเป็นกางเกง เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล นี่ เอ่อ เอวประมาณสามสิบ สามสิบห้า สามสิบหก ขึ้นได้นะครับผม อ่า ประมาณนี้ กับเสื้อ เอ็กซ์ แอล นี่คือชุด เอ็กซ์ แอล ให้ตัวใหญ่ เป็น oversize นะครับ อ่า โอเค แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ จะเป็น พวกมีโม่นะครับผมที่มาใหม่นะครับ เป็นลายมีโม่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเกงนูดดี้เป็นลายมีโม่นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นของทางร้านนะครับผมจะเป็น Playboy นะครับ ที่เซลล์อยู่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเรียงตามนี้เลย นี่ดูลายดูลาย อันนี้ให้ดูลายคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าอยากถ้าอยากดูลายเต็มๆนะครับ ต้องเข้าไปที่หน้าเพจนะครับผม Option วัยรุ่นศรีราชานะครับ เดี๋ยวขึ้นให้ด้วย นี่ประมาณนี้เป็นไงครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าบาทนะครับ จากราคาป้ายนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ นะครับ เราขาย เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท สีน้ำเงินนะครับ อันนี้สีน้ำเงิน อันนี้คือให้ดูคร่าวๆนะครับ อ่ะ สีขาวนี้ เดี๋ยวแกะให้ดูเลย เรียวๆเลย อ่ะ อันนี้สีขาวนะครับ เน้นสีขาว ขาวน้ำเงิน อ่า จะอยู่ประมาณนี้ อันนี้ก็อยู่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับผม แล้วก็เป็น เป็นสีดำนะครับ ถ้าใครชอบดำเรียบๆนะครับ อันนี้ทางโปรโมชั่นทางร้านนะครับ จะเหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ผมส่งฟรีให้นะครับ รวมส่งนะครับ อ่า อันนี้ดำนะครับ แล้วก็สกรีน อ่า สกรีน อ่า เป็นเขาเรียกว่าอะไร สีรุ้งนะ อ่า สกรีนสีรุ้งนะครับ อ่า แล้วก็อีกลายหนึ่งเป็นประมาณนี้ เป็นกระต่ายนะครับ เพย์บอย นะครับผม ข้างหลังก็ อ่า สกรีนว่า เพย์บอย อ่า เป็นลายหมากรุก อ่า แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ ก็คือเป็นเสื้อพวก สมายเฮาส์นะครับ ที่เข้ามาเพิ่มนะครับ แต่เรายังไม่ได้ถ่ายรูปนะครับผม ก็เลยมาถ่าย อ่า YouTube ให้ดูก่อน สำหรับหายไปนานไงช่วงนี้ สำหรับคนที่ติดตามมานะครับ อ่า นี่เสื้อยืดก็ประมาณนี้ มีทั้งผ้าหนา ผ้านิ่ม ผ้าแข็งนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวว่างๆ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ พอดีลูกค้าเรียกร้องมามากสำหรับการทำความสะอาด flip flop ใช่ไหมว่า เอ่อ ขัดยังไงใช้ยังไง บางคนก็ใช้ไปแล้ว แต่ยังไม่เคยซัก เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ ว่าการซัก flip flop นะครับ เอ่อ ใช้วิธีการยังไงง่ายๆนะครับผม ง่ายๆ สะดวกตามหลักวิชาชาวบ้านนะครับผม อ่ะ เอางี้ดีกว่า สำหรับวันนี้นะครับ ก็รีวิวให้ดูเท่านี้ สำหรับ เอ่อ สินค้าที่เข้ามาใหม่นะครับ ใครอยากดูรีวิวเพิ่มเติมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ